วิตามิน B กินแล้วดีจริงไหมนะครับ มีข้อควรระวังอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ครับผมเภสัชกรนพวัฒน์เจริญแพทย์นะครับชื่อเล่นชื่อบอสครับวิตามิน B นะครับก็จะทำหน้าที่ในการนำสารอาหารที่เราทานเข้าไปใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันหรือว่าโปรตีนครับผมทำให้เรารู้สึก fresh แล้วก็มีพลังงานอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ การทานวิตามิน B ทุกวันนะครับสามารถที่จะทานได้ครับผมเพราะว่าวิตามิน B นะครับเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำครับหากได้รับมากจนเกินกว่าที่ร่างกายจะดูดซึมได้เนี่ยจะถูกขับออกมาทางระบบปัสสาวะเองครับผม สำหรับคำถามนะครับที่ถามว่าวิตามิน B จะต้องแบ่งทานเช้าเย็นหรือเปล่า อันนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับว่าจะต้องแบ่งตอนเช้าหรือว่าตอนเย็น เนื่องจากปริมาณวิตามิน B ที่ได้รับนะครับตามที่ทางอย.กำหนดเนี่ยก็เป็นปริมาณที่เพียงพอแล้วครับที่จะใช้ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ทานในตอนเช้าจะดีกว่าครับผมแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าคุณทานวิตามิน B complex อยู่นะครับ และมีคำถามว่าจะสามารถทานอนุพันธ์ของวิตามิน B อื่นๆ ได้อีกไหม อย่างเช่นไบโอติน สามารถทานได้ครับ เนื่องจากวิตามิน B อย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อทานเข้าไปแล้วในปริมาณที่เกินกว่าร่างกายจะดูดซึมได้ จะถูกขับออกมาทางระบบปัสสาวะเองครับผม